สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาปลดล็อกถ้ำกอบลินกันนะครับผม ถ้ำกอบลินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการทำภารกิจ เอาน้องแมวมาส่งเจ้าของนะครับผม เป็นภารกิจ end game นะครับผมเป็น quest end game เนาะมาที่โลก2นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปที่จุดสตาร์ทเลยนะ เอาจริงๆ quest นี้ก็มีใครมีเงิน700,000ก็ทำได้เลยนะครับผม แบบว่าไม่ต้องรอ end game ก็ได้นะครับผม แบบทำได้เลยนะ เริ่มแรกเราจะมาอยู่ที่นี่นะครับผม โลก2แล้วก็จะเกิดตรงนี้ให้เราเดินตรงมานะครับผม ตรงมาจนกว่าจะเจอที่ตีเหล็กนะครับผม และเราเลี้ยวซ้ายนะครับผม พอเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับผม ให้เราเดินตรงไปเลยนะ จนกว่าเราจะเจอกอบลิน2ตัวเลยนะครับผม พอเราเจอกอบลิน2ตัวแล้วให้เราเดินเข้าไปหากอบลินคิงเลยนะครับผมกอบลินคิงเนี่ยจะให้ quest แรกเรามาเป็นการเอาเงินเราไป 50,000เอ๊ะ50,000เยอะเกิน 5,000นะครับผม5 pearls 5 pearls แล้วเราก็ต้องเอาเงินให้มัน5 pearls นะครับผม quest ที่2ก็คือให้หา topaz 3อย่างแล้วก็เงินอีก 10,000นะครับผม เป็น quest ที่2นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปหาโทพลัสกันนะครับ นี่เลยนะครับผมโทพลัสก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยครับผม หาได้ตามถ้ำปกติเลยนะ แต่ที่ผมหาเนี่ยมันจะหาได้หลายอย่างมากกว่านะผม มี diamond มีอะไร drop นะครับผม นี่ครับจุดฟาร์มประจำผมนะผม AFK ได้นะตรงเนี้ย แต่ก็ปกติเขาก็มา AFK ตรงนี้อยู่แล้วนะ ในโทพลัสนี่ครับผม อันนี้เลยระดับ rare นะผม ที่เราต้องใช้คือ 3 อันนะครับผม เดี๋ยวผมขอขุดอีกสักแป๊บหนึ่งนะผมให้มันครบเนาะ แล้วก็เนี่ยแล้วก็คนอื่นเวลาอยากฟาร์มด้วยเนี่ยให้เรามาถ้าขุดแร่นั้นไม่ได้ขุดหินนั้นไม่ได้เอ้ยขุดไม่ได้ ให้เรามาขุดที่อื่นแทนก็ได้นะผม มัน drop เหมือนกันเนาะแต่ rate drop มันก็จะต่างกันไปหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะผม แต่ยังไงทำ quest เนี่ยเราก็ต้องฟาร์มแร่ไว้เยอะก่อนนะผมเพราะว่ามันต้องใช้ทรัพยากร สักนิดนึงเลยนะผม เยอะเยอะสักแบบปริมาณกลางๆเลยนะผม ถึงจะ ทำ quest นี้ผ่านนะผม ผมขอกลับมุมเดิมผมก่อนนะ AFK AFK มานะครับผม ผมก็ฟาร์มทรัพยากรได้ เต็มที่เต็มที่มากๆเลยนะผม เดี๋ยวผมขอมาส่งก่อนนะ นี่ผมโทพลัส3อันกับเงินอีก10,000นะผม จัดมา quest ต่อไป quest ต่อไปคืออะไร อะไรอะ diamond นะครับผมกับเงินอีก15,000ผม5 diamond โอ้ยพอดีเลยครับ มี diamond 5อันพอดีเลยนะ นี่ผม quest ต่อไปคือ5 diamond นะผม แล้วก็ส่งเลย นี่ผมต่อไปคืออะไร อุ้ยอะไรเยอะจังวะ ต่อไปคือ5 emerald กับ 20,000นะผม เนี่ย emerald ผมเยอะเลยเนี่ย อันนี้ของดีของดี ของดีจากถ้ำส่งเลย ไหนเอา quest ต่อไปมาให้ทำอะไร ดูดิ ให้เราหา ruby 5อันนะผม เนี่ยผม ruby ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะ เป็นระดับ epic นะผมหาง่ายๆครับผม ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ แล้วไปส่ง quest เลยครับ 25,000 โอ้ my god เงินไม่พอ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาเงินแป๊บนึง โอ้โห มาแล้วมาแล้วนะผมมาส่ง quest เลยนะผม ruby 5อัน 5อันกับเงิน 25,000นะครับ โอ้ เสร็จแล้วนะผม แล้วเราก็จะได้กุญแจ แล้วก็ปลดล็อกถ้ำตรงนี้เลย โอ้ my god ผมขอสำรวจแป๊บนึงนะผม achievement ใหม่เลย ดูดิ มีอะไรนี่เปล่า เจอ slime ขอปลดล็อก achievement ใหม่ก่อน ไม่ใช่ achievement index ใหม่นะผม ขอ index สุดท้ายของเกมนี้นะที่ผมยังไม่ปลดล็อกก็คือ slime นะ มา เรามาเข้าเนื้อเรื่องหลักกันดีกว่า แมวจะอยู่ที่หลังน้ำตกนะผม ให้เราเข้าไปเลยนะ แล้วก็มุดมุดเข้าไปหน่อย มุดมุดเข้าไปนี่ครับผม เราก็จะเจอแมวเลยนะ เราสามารถกดรับได้เลยไหมยังไม่ได้ แปลว่าเราต้องกลับโลกหนึ่งก่อนนะ ลืมว่ามันไปโลกหนึ่งผ่าน portal เข้าไปเลย มาแล้วมาแล้ว นี่ก็เดินตามผมมาเลยครับผม ตั้งแต่จุดเกิดนะ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งมานิดหน่อยครับ เราจะเจอคนที่ทำแมวหายหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะแล้วก็มาคุยกับตรงนี้ครับผม นี่ครับ แล้วก็ give me the quest ครับผม กดไปเลยครับทำแมวหายครับผม ไปตามหาเอาแล้วกูเดินไปไหน เดินมั่วแล้วกู ต้องเข้า portal ดิไปเอาแมวที่หายไป รอสักพักครับทุกคน รอนิดนึง มาละ วิ่งเลย พุ่งตรงไปหาแมว ขอเป็น angel ครับ angel ตอนนี้ขอเป็น angel นะครับ มันเร็ว นี่ครับ วิ่งมาครับหยิบแมว หยิบแมวแล้วครับ หยิบแมวแล้วทำไง ทำไงต่อ กลับดี กลับโลกหนึ่งปึ๊บ กลับเลยเอาติด เดินมั่วแล้วรีบจัด พุ่งนะพุ่งไปส่ง quest นะผม นี่เลย ส่งแมวกับเจ้าของ เรียบร้อยฮู้ได้เงินมานิดหน่อย ไม่ค่อยคืนทุนเลยอ่ะอันนี้ผมจะขึ้นตัวอักษรหรือว่าเขียนแปะไว้กันว่า quest นี้ต้องใช้อะไรบ้างนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสนุกกันหรือเปล่า เพราะว่าผมสนุกอยู่คนเดียวเลยนะสำหรับคนที่รู้แล้วก็
เอ้ยพี่ผมรู้แล้วไม่ต้องบอกผมก็ได้
ไม่เป็นไรจากบอกนะครับผมเจอกันครับผม